Action
มาวันนี้จะมาพาไปทุกคนเดินลงเขาตามดิฉันมาค่ะ อันนี้คือดอกกรับเปอร์ใช่ไหมคะตากล้องดิฉันพูดอะไรผิดไป
ท่อง A ถึง Z หน่อยครับ
กรับเปอร์กรับเปอร์กรับเปอร์
รับ
กรับ
อืม
โอเคค่ะกรับคือกรับนะมุมนั้นคือต้นแอปเปิลและตรงนี้คือเขาที่เราจะพาลงไป
อืม
ตามมาค่ะ
ตามตากล้องบ่อยากไปนำบ่
ตากล้องก็เดินตาม
มันสิเปื้อนรองเท้าเอ้อ
ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าตากล้องพูดมาก เราก็จะใช้ <laughs> บาทาขยับตากล้องลงไป
โอ้ เหม็นขี้ว่ะ
มันก็ต้องนี่เดินมาเลยค่ะเดี๋ยวค่อยซักก็ได้รองเท้าเดี๋ยวซักให้นะคะเดินมาเลยนะคะ
เลยขี้ว่ะ
ตามมาค่ะ ตามอีเถามาสวยไหมคะ ที่นี่คือนอยวีดใช่ไหมคะตากล้องสนใจหน่อยสิคะ ใช่นอยวีดไหมคะที่นี่
Rengsdorf
โอเรนจ์สตอปพูดเนี้ยเลย
เป็นพิธีกรยังไงมาถามตากล้องวะ อืม
<laughs> ดูสิคะ
บ่ทำการบ้านเลยสู <chuckles>
ดูบ้าน <laughs> ดูบ้านนะคะทีนี้โอ้โอ้โหตากล้องไม่ไม่สนใจ
พิธีกรบ้าบอคอแตก <chuckles>
ลงมานะคะสวยไหม
พากูไปไสสู <chuckles>
<laughs> ก็มันสวยอะไหนลองเอาไปทางนู้นมันเห็นชัดไหม
อะไร
สีเหลืองนี่แหละ
เห็นชัด
ไม่ลงไปดูแอปเปิลเหรอปะขึ้นไปก็ได้ปะสวยเนาะเนี่ยบ้านเมืองเขาดูบ้านเมืองเขาก็ไม่มีอะไรทำจันก็จะกลับแล้วล่ะค่ะ
ฆาตกรรม อ๋อ สิเว้าหยังอีกบ่
มาสิตามมาตามมาค่ะเกือบเกือบตกไหมเมื่อกี้เกือบมา
เหยียบ เราเหยียบขี้เปล่า
ไม่มันเป็นอ่าปุ๋ยเขาหรือเปล่าเอาลงดิเอาลงดิเอาไปทางนี้ <laughs> ฮัลโหล <laughs> สวยไหมสวยไหมคะมาค่ะเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะมาสักค่ะ
โอ้เหยียบ
เหยียบอะไรคะ
เหยียบขี้ดิ
ขี้คืออะไรคะ
ขี้คือขี้สิ ขี้จะคืออะไร
ทำไมคนอื่นเขาเดิน
ตอบ พูดมา
เยอะแยะเขาไม่เหยียบกันทำไมตากล้องดิฉันเหยียบขี้
อย่าให้ดูกล้อง ไม่รู้ทาง ใช่สมองอย่าไป
เดี๋ยวค่อยเอากระดาษเช็ดออกก็ได้ค่ะเดี๋ยวเดินไปมันก็ออกไปทางสิคะไม่เป็นไรหรอกค่ะมาอีกนิดหน่อย โอ้ยไปถึงนู่นเลย เดินไหม เดินสักนิดไหม?